นี่นะคะคือผลิตภัณฑ์แร่ธาตุภูเขาไฟ2รายการ รายการแรกที่เรานำเสนอก็คือรายการใบหยกนะคะใบหยกมีสารทุกอย่างที่พืชต้องการ ยกเว้นตัวแร่ธาตุหลักคือ NPK นะคะเหมาะสำหรับเกษตรกรที่ติดสารเคมียังติดปุ๋ยเคมีอยู่ก็คือ ใช้ใบหยก1กระสอบผสมกับปุ๋ย NPK 10 กิโลนะคะแต่สำหรับเกษตรกรบางท่านที่ไม่นิยมใช้สารเคมีเลยไม่นิยมใช้ปุ๋ยเคมีเลยแล้วก็แนะนำตัวที่เรียกว่าสิงโตนำโชคเพราะสิงโตนำโชค1กระสอบนะคะมี25กิโลเหมือนกันนะคะแต่เวลาใช้ไม่ต้องผสมตัว NPK เลยเพราะก็มีตัว NPK ธรรมชาติไม่ใช่เคมีอยู่ในกระสอบแล้วเหมาะสำหรับเกษตรกรที่ไม่ต้องการ ผสมปุ๋ยเคมีต้องการความสะดวกสบายนะคะราคาตัวสิงโตนำโชคกระสอบละ400 บาท25กิโลส่วนราคาใบหยกกระสอบละ350 บาทนะคะ25กิโลเหมือนกันแล้วแต่เกษตรกรท่านใดจะเลือกว่าถ้าต้องการปุ๋ยเคมีผสมแนะนำตัวใบหยกแต่ถ้าไม่ต้องการเอาปุ๋ยเคมีผสมแนะนำสิงโตนำโชคค่ะนะคะส่วนอีกรายการหนึ่งก็คือ ปุ๋ยน้ำกิ่งทอง นะคะปุ๋ยน้ำกิ่งทอง ปุ๋ยน้ำกิ่งทองเหมาะสำหรับพืชทุกชนิด ที่โตขึ้นมาพ้นพื้นดินแล้วนะคะตัวนี้จะเป็นตัวกระตุ้นนะคะให้เติบโตเร็วยิ่งขึ้นเร่งการสังเคราะห์แสงที่สำคัญมีสารอาหารครบนะคะแก้ปัญหาพืชนะคะที่มีปัญหาเรื่องแมลงนะคะแล้วก็เร่งการออกดอกนะคะใช้ตัวนี้ขวดนี้ขวดเดียวไม่ต้องผสมอะไรเลยนอกจากผสมน้ำตามอัตราส่วนที่บอกไว้ที่ขวดนะคะและท่านจะรู้ว่าประหยัดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดภัยจากสารพิษได้อย่างไรขอบคุณค่ะ